สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆนะคะ เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้ Teacher วันนะคะ จะพาเด็กๆไปทำโจทย์ทั้งหอรมอแล้วก็ครนเลย จะเป็นยังไงนั้น เด็กๆไปดูกันเลยค่ะเรามาเฉลยแบบฝึกหัดจากคลิปที่แล้วกันนะคะ เป็นการทบทวนหาการหาครนนะคะ Teacher บอกเด็กๆว่าเด็กๆจะทำวิธีไหนก็ได้เลยนะคะ ตามใจเด็กๆ เดี๋ยว Teacher จะมาเฉลยให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยว Teacher จะใช้วิธีการตั้งหารนะคะเด็กๆ อ่ะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยข้อที่หนึ่งนะคะ หาครนของ สามสิบห้า แล้วก็ หกสิบสาม Teacher ตั้งหารเลยนะสามสิบห้า แล้วก็ หกสิบสาม ดูซิว่ามีจำนวนไหนที่หารทั้งคู่ลงตัวบ้าง เราก็ใช้จำนวนนั้นใช่ไหมคะ อ่า Teacher ใช้ เจ็ด นะคะ สามสิบห้า หารด้วย เจ็ด ได้ ห้า นะคะ หกสิบสาม หารด้วย เจ็ด ได้ เจ็ด เก้า สามสิบหก ใช่ไหมคะ อ่า ได้เก้ามีจำนวนไหนอีกไหมที่หาร ห้า กับ เก้า ได้ลงตัว มีไหมคะ ถ้าไม่มีก็ทำไมคะ ยุติการหา อย่างที่บอกไปหาครนก็คือ เอาตัวหาร ใช่ไหมคะ คูณกับผลหารขั้นสุดท้ายทุกตัวเลย อ่า แบบนี้นะคะครนของ สามสิบห้า แล้วก็ หกสิบสาม คือ เจ็ด คูณ ห้า แล้วก็คูณ เก้า ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยสิบห้า แบบนี้นะคะ เด็กๆทำถูกหรือเปล่าเอ่ย มาที่ข้อสอง ข้อสองหาครนของ สอง หก แล้วก็ สิบห้าอ่า ตั้งหาเลยนะ ที่เชื่อว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายนะคะ แต่เด็กอาจจะถนัดวิธีอื่นก็ได้ มีอีกสองวิธีเนาะ ก็คือหาตัวคูณร่วมกับวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ อ่า teacher ตั้งหาแล้วนะ สอง หก แล้วก็ สิบห้า จำนวนนับตัวใดที่หารทั้งสามตัวนี้ลงตัว มีไหมคะ มีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีก็เอาสองตัวก็ได้ เชื่อใช้ สอง นะ สองหารสองได้ หนึ่ง นะคะ หกหารด้วยสองได้ สาม สิบห้าหารด้วยสองไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นก็เขียน สิบห้า ไว้เหมือนเดิม ต่อมา จำนวนไหนที่หาร หนึ่ง สาม และ สิบห้า ลงตัว หาร สาม จำนวนนี้ลงตัวเลยมีไหมคะ ถ้า สาม จำนวนไม่มีก็หาที่ทำไมคะ สอง จำนวน อ่า สอง จำนวน มีอะไรที่หารลงตัวเอ่ย มี สาม นะคะ ที่หาร สาม กับ สิบห้า ลงตัวเนาะ หนึ่ง หารด้วย สาม ไม่ลงตัวเราก็เขียน หนึ่ง ไว้เหมือนเดิม สาม หารด้วย สาม ได้ หนึ่ง สิบห้า หารด้วย สาม ได้ ห้า อ่า ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วก็ยุติการหารทันที คอรนอคือเอาตัวหารคูณกับผลหารขั้นสุดท้าย อย่างที่ teacher บอกไป เป็นตัว L นะคะ ถ้าเป็นคอรนอก็คือเราจะเอาแค่ตัวหารก็คือตัว I เนาะ จำแบบนี้ก็ได้นะคะ อ้าว คอรนอของ สอง หก แล้วก็ สิบห้า คือ อ่า เอามาคูณกันเลย สอง คูณ สาม คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่ง คูณ ห้า จะเขียน หนึ่ง หรือไม่เขียนก็ได้ ถูกต้องไหมคะ สอง คูณ สาม ได้ หก หก คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่ง คูณ ห้า ก็ได้ สามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นคอรนอข้อนี้คือ สามสิบ นั่นเอง ต่อมานะคะ เรามาดูการบ้านที่ teacher สั่งไปนะคะ เด็กๆทำงานกันเรียบร้อยมากเลย ขอชื่นชมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ teacher ตรวจนะ เด็กๆทำงานกันเรียบร้อยมากเลยนะคะ นี่ยกตัวอย่างมาทั้งหมด ห้า คน หก คน เจ็ด คนนะคะ เด็กๆดูนะ เพื่อนๆเขียนวันที่แล้วเพื่อนๆก็ขีดเส้นใต้เรียบร้อยมากๆเลยนะคะ เด็กๆคะ แต่ว่ายังมีบางข้อที่เด็กๆยังทำผิดอยู่นะ เดี๋ยว teacher จะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ จะได้ช่วยกันแก้เนาะว่าอันที่ถูกเป็นยังไงนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ช่วยกันหาคำตอบเนาะ อ่า จงหาหอรมอใช่ไหมคะ อันนี้หาเนาะ ของ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะ ภาพแรกทางซ้ายมือ เด็กๆแยกตัวประกอบถูกไหมคะ ตอนนี้เด็กๆแยกตัวประกอบได้แล้ว ขั้นต่อไปเด็กๆต้องหาว่ามีตัวไหนที่ซ้ำกันทุกบรรทัดถูกไหม ซึ่งก็จะมี สอง ใช่ไหมคะ แล้วก็มี สาม ใช่ไหม สองตัว เพราะฉะนั้นซ้ำกันก็คือเอามาหนึ่งตัว ซ้ำกันเอามาหนึ่งตัว แล้วก็ทำไมคะ จับคูณกัน เพราะฉะนั้นหรม ของข้อนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ห้าสิบสี่ คือ สอง คูณกับ สาม ก็จะเท่ากับ หก นั่นเอง ข้อนี้เด็กๆแยกตัวประกอบถูกต้องแล้วนะ แต่เด็กๆลืมเอามาคูณกันเนาะ ข้างล่างนะคะ เรามาดูข้างล่าง อันนี้เด็กๆยังแยกตัวประกอบไม่ถูกนะ มาเรามาช่วยกันแยกดีกว่าว่าจริงๆคืออะไรนะคะ แยกตัวประกอบของ สิบสี่ สิบสี่ ก็เกิดจาก สอง คูณกับ เจ็ด ถูกไหมคะ ทั้งคู่เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องแยกอะไรอีกแล้ว ต่อไป ยี่สิบแปด แยกตัวประกอบของ ยี่สิบแปด ก็จะได้ ยี่สิบแปด เกิดจาก เจ็ด คูณกับ สี่ ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เด็กๆเขียนถูกแล้วเนาะ ก็จะได้ สอง คูณ สอง คูณกับ เจ็ด แบบนี้นะคะ ต่อไปแยกตัวประกอบของ ห้าสิบหก อ่า นี้ ห้าสิบหก นะคะ โจทย์บอกว่า ห้าสิบหก เนาะ อ่า แยกตัวประกอบของ ห้าสิบหก ก็คือ ห้าสิบหก เกิดจาก เจ็ด คูณกับ แปด เจ็ด เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้ว แต่ แปด ยังไม่เป็น แยก แปด ได้อีกนะคะ ก็เป็น สอง คูณ สอง คูณ สอง เนาะ แสดงว่าแยกตัวประกอบของ ห้าสิบหก ก็จะได้ สอง คูณ สอง คูณ สอง แล้วก็คูณ เจ็ด ใช่ไหมคะ ดูซิว่ามีตัวไหนที่ซ้ำกันทุกบรรทัดบ้าง ก็จะมี สอง แล้วก็มี เจ็ด ใช่ไหมคะ เหมือนกันเอามา หนึ่ง ตัว เหมือนกันเอามา หนึ่ง ตัว แล้วก็จับคูณกัน เพราะฉะนั้น หรม ของ สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบแปด แล้วก็ ห้าสิบหก ก็คือ สิบสี่ นั่นเองนะคะ อ่า มาดูภาพทางขวามือ ทางขวามือ เด็กๆใช้การหาตัวหารร่วมใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อแรกทำถูกต้องนะคะ ดีมาก ส่วนข้อที่สองนะคะ ยังมีผิดอยู่ อ่ะ เรามาดูกันว่าผิดตรงไหนนะคะ สิบสี่ ตัวหารร่วมของ สิบสี่ ตัวประกอบของ สิบสี่ มีอะไรบ้าง ตัวประกอบของ สิบสี่ ก็จะมี หนึ่ง มี สอง มี เจ็ด มี สิบสี่ ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อมา สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นะ ตัวประกอบของ ยี่สิบแปด ก็จะมี หนึ่ง มี สอง มี สี่ มี เจ็ด มี สิบสี่ มี ยี่สิบแปด ถูกต้องนะคะ ต่อมา ห้าสิบหก ตัวประกอบของ ห้าสิบหก ก็จะมี หนึ่ง มี สอง มี สี่ มี เจ็ด มี แปด นักเรียนลืม หนึ่ง ตัว นั่นก็คือมี สิบสี่ ด้วยนะคะ อ่า มี สิบสี่ ด้วยนะ หนึ่ง ตัว มี ยี่สิบแปด แล้วก็มี ห้าสิบหก หาตัวหารร่วม เพราะฉะนั้นดูซิว่ามีอะไรที่มีร่วมกันบ้าง ถูกไหมคะ ก็จะมี หนึ่ง ใช่ไหมที่มีร่วมกัน มี สอง มีอะไรอีกคะ มี เจ็ด ใช่ไหม แล้วก็มีอะไรด้วย สิบสี่ ด้วย เห็นไหม อ่า นี่ หรมคือ ตัวหารที่มากที่สุด หนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ ตัวที่มากที่สุดก็คืออะไรคะเด็กๆ ก็คือ สิบสี่ นั่นเอง ถูกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้น ครนของ สิบสี่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ห้าสิบหก ก็คือ สิบสี่ นะคะ แบบนี้นะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันทั้งการหาหรมและก็ครนในข้อเดียวกันเลยนะคะ วันนี้เราใช้สมุดแล้วนะ เรามาทบทวนกันก่อนนะ หรมหรือว่าหารร่วมมากเนี่ย หมายถึงตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดนะคะ ที่หารจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนนั้นได้ลงตัว ส่วนครน ครนก็คือคูณร่วมน้อยนั่นเอง ก็หมายถึงตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดที่หารจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนนั้นได้ลงตัวนะคะ เราไปดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ เด็กๆคะ เราเรียนทั้งครนแล้วก็หรมไปแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาหาหรมกับครนกันในข้อเดียวกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นป หก เล่มสีเหลืองนะ ตามที่ทีเชอร์ลงรูปไว้นะคะ หยิบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ข้อห้าใหญ่นะคะ หน้า ยี่สิบสาม ข้อห้าใหญ่ แล้วเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะยกตัวอย่างให้ให้เด็กๆดูทั้งหมดสามข้อแล้วเดี๋ยวจะให้เด็กๆทำเองสามข้อนะคะแบ่งกันคนละครึ่งเนาะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะพร้อมหรือยังเอ่ยถ้ายังไม่พร้อม stop คลิปไว้ก่อนนะคะแล้วเด็กๆก็ไปหยิบหนังสือแบบฝึกหัดมานะแล้วเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยเริ่มที่ข้อหนึ่งเลยนะคะข้อหนึ่งโจทย์ให้หาทั้งหรมแล้วก็ครนเลยโดยวิธีการตั้งหารใช่ไหมคะข้อหนึ่งคือยี่สิบห้าและหกสิบห้า teacher ตั้งหารเลยนะอะไรเอ่ยที่หารทั้งยี่สิบห้าแล้วก็หกสิบห้าลงตัวอะไรเอ่ยแน่นอนเลยห้าใช่ไหมคะยี่สิบห้าหารห้าได้ห้าหกสิบห้าหารด้วยห้าได้สิบสามมีอะไรอีกไหมที่หารทั้งคู่ลงตัวมีไหมคะไม่มีแล้วเนาะไม่มีก็จบแค่นี้ใช่ไหมคะอ่าเขาให้หาทั้งหรมและครนอ้าวหาหรมก่อนเลยหรมของยี่สิบห้าและหกสิบห้าคือหรมคือเอาแค่ตัวหารก็คือเอาแค่ข้างหน้าถูกไหมคะหรือเด็กๆก็จำไว้ว่าเป็นแบบตัว I แบบขีดลงมานะคะก็คือห้านั่นเองส่วนครนของสิบของยี่สิบห้าและหกสิบห้าคือเอาตัวหารและผลหารขั้นสุดท้ายถูกไหมก็จำไว้ว่าสัญลักษณ์เป็นตัว L แบบนี้ก็ได้เนาะหรมเป็น I นะคะเป็นขีดลงมาส่วนครนจำไว้ว่าเป็น L ก็ได้นะคะแบบนี้ก็ได้นะคะเด็กๆเผื่อจะจำได้ง่ายขึ้นเนาะอ่าครนก็จะเป็นห้าคูณกับห้าแล้วก็คูณกับสิบสามถูกไหมคะห้าคูณห้าคูณสิบสามก็จะได้เท่ากับสามร้อยยี่สิบห้าแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยว teacher วงให้ดูด้วยเดี๋ยวเผื่อเด็กๆงงว่าครนมาจากไหนแบบนี้เอ๊ะหรืออาจจะงงกว่าเดิม <laughs> อ่ะไปข้อต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆเขียนลงในแบบฝึกหัดเลยนะเขียนตาม teacher แบบนี้เลยนะคะต่อมานะคะมาดูที่ข้อที่สี่นะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยว teacher เปลี่ยนก่อนนะเป็นข้อที่สี่นะคะเด็กๆ อ่า ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองหน้าที่ ยี่สิบสาม นะ อ่า เดี๋ยว teacher จะทำข้อนี้ให้ดูนะคะ จงหาหรมแล้วก็ครนโดยวิธีการตั้งหาร อ่า ตั้งหารเลยค่ะ สี่สิบเก้า เก้าสิบเอ็ด แล้วก็เก้าสิบแปด ขั้นแรกเลย อะไรเอ่ยที่หารทั้งสามจำนวนนี้ลงตัว อ่ะ จำนวนไหนที่หารสามจำนวนนี้ลงตัวคะเด็กๆ แม่เจ็ดนั่นเอง สี่สิบเก้าหารด้วยเจ็ดได้ เจ็ดนะคะ เก้าสิบเอ็ดหารด้วยเจ็ดได้ สิบสาม เก้าสิบแปดหารเจ็ดได้ สิบสี่ อ่า ต่อมาจำนวนไหนที่หารทั้งสามจำนวนนี้ได้อีก มีไหมคะ ถ้าไม่มีเราจะได้หอรมอแล้วนะคะ ถ้าไม่มีเลยแสดงว่าเราได้หอรมอแล้ว แต่เรายังไม่ได้ครนเพราะครนสามารถลดหลั่นได้ถูกไหมคะ ถ้าสามจำนวนไม่มีเราก็หาสองจำนวนใช่ไหมที่หารลงตัว อ่ะ จำไว้ก่อนนะว่าเราได้หอรมอแล้วนะ เพราะว่าหอรมอต้องหารทุกตัวได้ลงตัว ถ้าไม่ได้เราจะยุติการหารทันที แต่ครนถ้าสามไม่ได้เราลดหลั่นได้ถูกไหมคะ อ่ะ จำไว้ก่อนนะว่าเจ็ดคือหอรมอนะคะ เดี๋ยวเราจะหาครนอีกนะ เพราะว่ายังมีสองตัวที่ยังหาได้ถูกไหมคะ อ่า หารต่อเลย เมื่อสามจำนวนไม่มี ก็หาจำนวนที่อะไรที่หารสอง สองจำนวนอาจจะเป็นเจ็ดกับสิบสี่หรือเจ็ดกับสิบสาม อ่ะ ที่หารลงตัว teacher ใช้ เจ็ดนะคะ เจ็ดหารเจ็ดได้หนึ่ง สิบสามหารเจ็ดไม่ลงตัวก็เขียนสิบสามไว้เหมือนเดิม สิบสี่หารด้วยเจ็ดได้ สอง ถูกไหมคะ อ่า มีจำนวนไหนอีกไหมที่หารทั้งสามจำนวนนี้ลงตัวมีไหมคะ ถ้าไม่มีก็สองจำนวนล่ะ สองจำนวนมีไหม ถ้าสองจำนวนยังไม่มีอีกก็ยุติการหารทันทีนะคะ อ่า แค่นี้เนาะ อ่า เราได้หอรมอแล้วนะคะ ก็คือเจ็ด หอรม ของ สี่สิบเก้า เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าสิบแปด คือ เจ็ด แบบนี้นะคะ บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เป็น เจ็ด คูณกับ เจ็ด เจ็ด ตัวข้างล่าง เราไม่สามารถเอามาคูณได้ เพราะว่ามันไม่สามารถหาร เจ็ด หาร สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ ได้ทั้ง สาม ตัว ถูกไหมคะ หอรมต้องหารได้ทั้ง สาม ตัวเลย เราถึงจะนำมานะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อไป ครน ครน ก็คือตัว L ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาหมดเลยเป็นตัว L แบบนี้ อ่า ครน ของ สี่สิบเก้า เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าสิบแปด คือ เจ็ด คูณ เจ็ด คูณ สิบสาม แล้วก็คูณ สอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ แบบนี้นะคะ เด็กๆเขียนลงในแบบฝึกหัดของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีเขียนใส่สมุดได้เลยนะคะเด็กๆ มาที่ข้อต่อมานะคะ นักเรียนคะข้อนี้อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ นักเรียนเปิดหน้า ยี่สิบสี่ ข้อที่ ห้า นะคะ แล้วเขียนไปพร้อมๆกับ teacher เลยนะคะ อ่า มาตั้งหารเลย หาหรมแล้วก็ครนเหมือนเดิม สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หาสิว่าจำนวนใดที่หารทั้งสามจำนวนนี้ลงตัวนะคะ จำนวนอะไรคะ สามได้ไหม teacher ใช้สามนะ สี่สิบแปดหารด้วยสามได้ สิบหก เจ็ดสิบสองหารด้วยสามได้ ยี่สิบสี่ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบหารสามได้ สี่สิบ อ่า ผลหารคือ สิบหก ยี่สิบสี่ สี่สิบ มีจำนวนไหนไหมที่หารทั้งสามจำนวนนี้ลงตัว มีไหมคะ มีนะคะ เป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นแน่นอนเลย สองต้องหารลงตัวแน่ๆ ถูกไหมคะ อ่า teacher ใช้ สอง สิบหก หารด้วยสองได้ แปด นะคะ ยี่สิบสี่ หารด้วยสองได้ สิบสอง และ สี่สิบ หารด้วยสองได้ ยี่สิบ อ่า ต่อไป ผลหารคือ แปด สิบสอง ยี่สิบ มีจำนวนไหนไหมที่หารทั้งสามจำนวนนี้ลงตัว ก็ยังมีเหมือนเดิม เพราะสามจำนวนนี้เป็นจำนวนคู่ ยังไงสองก็หารลงตัวถูกไหมคะ อ่า teacher ใช้สองเหมือนเดิม แปด หารด้วยสองได้ สี่ สิบสอง หารด้วยสองได้ หก ยี่สิบ หารด้วยสองได้ สิบ อ่า แบบนี้ หาต่อจำนวนใดที่หารทั้งสามจำนวนนี้ลงตัว ก็ยังเป็น สอง เหมือนเดิม ถูกไหมคะ teacher ใช้สองเหมือนเดิมนะ สี่หารสองได้สอง หกหารสองได้สาม และสิบหารด้วยสองได้ห้า มีจำนวนไหนอีกที่หารสอง สาม แล้วก็ห้าลงตัว ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ สองจำนวนมีไหม ก็ยังไม่มีอีก เพราะฉะนั้น เราก็ยุติการหาทันทีเลย อ่า ต่อมา หอรมก็คือ เป็นสัญลักษณ์ teacher จำว่าคือตัว I ก็คือตรงๆลงมา อันนี้คือ หอรม ส่วน ครนเป็นตัว L teacher จำเป็นตัว L นะ เด็กๆอาจจะจำเหมือน teacher ก็ได้ สีฟ้านะ แบบนี้นะคะ อ่า หอรม ของ สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ คือ สามคูณสองคูณสอง แล้วก็คูณสอง ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ แบบนี้นะคะ ต่อมา ครน ครนของ สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือ อ่า นี่เป็นตัว L สาม คูณสอง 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 คูณสาม แล้วก็คูณห้า เห็นไหมเอ่ย ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เด็กๆลองคูณดูก็ได้นะคะ แบบนี้นะ ที่ผ่านมานะคะเด็กๆ teacher ทำให้เด็กๆดู สาม ข้อใช่ไหมแบบฝึกหัดมีทั้งหมด หก ข้อ teacher ทำให้เด็กๆดู สาม ข้อ เด็กๆเขียน สาม ข้อที่ teacher ยกตัวอย่างลงในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วก็จะเหลือข้อ สอง ข้อ สาม แล้วก็ข้อ หก ย่อยนะคะ สาม ข้อนี้ให้เด็กๆลองทำเองดูนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำลงในสมุดเหมือนเดิมเลย teacher เขียนโจทย์ไว้ให้แล้วนะคะ ทั้งหมด สาม ข้อ ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ หก นะ เด็กๆเขียนแล้วถ่ายรูปทั้ง หก ข้อเลยให้ teacher ด้วยนะคะ ส่งในไลน์เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ